สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับแพท สามหนึ่งสาม มาอัดคันครับ คันอัดไม่อยู่น้ำไหลเข้าได้ เลยต้องเอาดินแห้งไปอัด วันนั้นเอาดินในนี้อัด มีแต่น้ำเลย แล้วก็จ้วงดินแห้งตรงนี้ไปนิดนึงอันนี้ย้ายดินแห้งนู้นมา มาบ่ายโมงแล้วครับน่าจะมืดนะเสร็จ เขาโทรด่วนครับงานนี้ วันนี้เอาแคทมา วันอัดคันนั้นเอา โกเบโก้ร้อยสี่มา คนขับโกเบโก้ไม่อยู่ เลยเอาแคทมา แคทออกคันเดียวครับวันนี้ รถจอดสามคัน มีแคทสองคันโกเบสองคัน คนขับแคทอีกคันหนึ่ง ไปขับสิบล้อทอยดินครับวันนี้ เลยได้คันนี้มา คนขับโกเบไป ไปขับอีกเจ้าหนึ่งครับ ไปรับจ็อบ ส่วนอีกคันหนึ่งนอนครับ จอด นะครับอัดคันนั้นครับนะ อัดยาวนู้นหนึ่งนู้นอะ ทางนู้นต้องเอาดินคันทางนู้นใส่ ทางนู้นมีคันอยู่ ครับเริ่มเอาดินทอยไปแล้วครับ ต้องเอาเสาเข็มปักไว้นะครับถึงอยู่เนี่ย ไม่งั้นไม่ได้ไหล ดินจะพอหรือเปล่าสงสัยน่าจะได้ย้ายอีกเนี่ย เอาเคสมาไม่กลัวครับ เคสเบา ร้อยสี่นี้หนัก เดินลงไปแล้วครับ ไปพังคันที่ผมมากั้นน้ำไว้ อันนั้นพอเอาร้อยสี่มากั้นน้ำ ล้วงเอาดินในนี้กั้น บางทีก็เอาหญ้าใส่เลยครับ น่าจะไม่อยู่ วันนั้นมาสามโมงแล้วรีบ เลยล้วงใส่ล้วงใส่วางรีดเอาเลย หญ้าล้วนๆครับนั่นน่ะ มีแต่หญ้า ไม่รู้ ไม่รู้
ใครทำวะ อะดูเนี่ยสิ่งอะไรก็ไม่รู้ เปปะเปปะหมดเลยนู่น ไม่กลับบุรีรัมย์สักทีล่ะ
น่าจะช่วงเกี่ยวข้าว
นะ อันนี้เขาจะอุดอันนั้นเหรอ อุดเลย
เขาทำทางเข้าไปก่อน
อ๋อ
ตรงท่อมันยุบ
เออบอกเขาป่ะ
บอก
แต่ว่าเชื่อไหมเนี่ย เขาเชื่อไหม ฮะ
น้ำขึ้นเรื่อยนะเนี่ย
ใช่ขึ้นเร็วด้วย
วันนั้นมายังไม่อันนี้เลย
เออ ตรงท่อมันรั่วด้วย
ครับ
แล้วมันสูงขึ้น แต่ว่าดินตอนแรกมันไม่ลง
ก็น้ำมันเซาะลงไปด้วย
เออ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> บุ้ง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 หมดนะโอ้โห
อืม
มันจะอยู่ไหมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายรูปอะไร เออจากโอ้โห จับเวลา แล้วไปบ้านได้เอาข้าวมากินป่ะ
เอามาอยู่ครับ
นะ พ่อก็ไม่ค่อยพูดนะ เนาะ อันนี้ก็ต้องปิดนู่นไปยันนู่นเนาะ
ครับ
อย่างนั้นไม่อยู่ จริงไหม ยันประตูอ่ะเพราะประตูน้ำไม่มีอ่ะประตูนู้นอ่ะ
ครับ
บอกพี่เขา
มันมันต้องเอาข้างนี้ก่อนอันนู้นก็เดินไปข้ามเอาข้างนู้น
เออ เออ
รถเดินข้ามไม่ได้หรอกวันนั้นจะเกือบจม
<laughs> อะไรอะมันชะลอเนาะชะลอมันก็จมมาดิ เออ
แค่มุงกี้ เขาเอาไม้ยูคาปักไว้เลย
ไม่รู้ดิ
เอาไม้ยูคาปักไว้ตลอดแนวเลย
เหรอ
ครับ
ไม่รู้แม่ไม่รู้ ว่ามันยังไงอ่ะ แต่ว่าอยู่แน่นะแค่นี้
อยู่
ต้องอยู่ไปยันนู่นอ่ะตรงประตูอ่ะ
ประตูนู้นน่ะ
เออที่ไม่มีน้ำอ่ะอันอันนั้นน้ำนองหมดเลยน่ะ แล้วปิดมันก็ต้องเคาะพวกนี้ลงใช่ไหมล่ะ ก็ต้องไล่เข้าในแปลง
ให้ให้เขาเสริมไปเลยใช่เปล่า
เออเดินไปเลย จบแล้วจบทีเดียวไปเลยไง
ครับ
ลงมาก็อยู่ที่อยู่ที่อยู่
เริ่มอัดกันแล้วครับเนี่ย น้ำมันเซาะตรงคานนี่
อันนี้มันเกิดที่ไหมล่ะอันนั้นมันต่ำน้ำมันก็น้ำเข้ามานี่อยู่แล้ว
ครับ ตรงนั้นนะยุบ วันนั้นเอาร้อยสี่มาเกือบจม น้ำมันเซาะตามคานเนี่ย
ว่าให้ทำทำให้ดูลีลามา
ยังไม่เป็นไง ยังไม่เป็น ฮะ มีแต่หญ้าเลยครับวันนั้นจกมาเปะจกมาแปะ เอาล้วงดินนี้ขึ้นมาทำคันไงเลยมันยุบ เราก็ใส่ท่อตรงนั้นนะนะ ก็น้ำมันไหลเข้าท่อ ไหลทะลุคานออกมา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากติดตามด้วยครับ ช่องเล็กๆสวัสดีครับ